ไป search หาข้อมูลว่าผักอะไรที่มันปลูกแล้วมันมีประโยชน์เยอะที่สุดก็เลยเลือกที่จะปลูกเคลผักเคลนี่เป็นราชินีแห่งผักใบเขียวหรือว่าที่เขาเรียกว่า The Queen of Green สวัสดีครับผมอู๋ครับทำร้าน A Family Farm Wiki and Cafe เป็นคาเฟ่ผักเคลปลอดสารพิษครับ เริ่มจากที่น้ำหนักตัวเยอะครับผมน้ำหนักเป็น100 กิโลเลยลดน้ำหนักมาโดยการปลูกผักทานเองเรื่องความดันเรื่องอะไรที่เคยมีก็หายไปหมดเลยส่วนหนึ่งเริ่มจากพี่ชายผมด้วยจากชอบปลูกอะไรพวกนี้อยู่แล้วเราปลูกผักเข้าไปขายที่ซูเปอร์มาร์เก็ตและที่นี้ลูกค้าก็ตามมาอยากเห็นฟาร์มเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้มีร้าน ชื่อของคาเฟ่มันคือ A Family Farm นะครับก็คือ A ก็คือเป็นชื่อของ3พี่น้องอ้ำอาร์มอูนอกจากผักเคลเราก็มีผักสลัดทั่วไปก็มีครับ red oak green oak cos ฟิเล่มะเดื่อฝรั่งหรือลูก fig ที่เป็นผลไม้ติด1ใน10ที่มีประโยชน์ที่สุดในโลกคุณประโยชน์ของมันเนี่ยคล้ายๆกับเคลก็คือมีสารต้านอนุมูลอิสระเยอะมันจะช่วยลดน้ำตาลในเส้นเลือดลดความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ เคล basil เนี่ยเราใช้เคลประมาณ3ใบ basil 10 กรัม ใส่ส่วนผสมน้ำผึ้ง มะนาวโยเกิร์ตแล้วก็สับปะรดสดที่เรานำมาแช่แข็งเนี่ย ปั่นด้วยเครื่องปั่นชาร์ปที่มีใบมีดสเตนเลสใบมีดเนี่ยค่อนข้างคม ปั่นสมูทตี้ออกมาทำให้เนื้อเนียนแล้วก็เวลาเราดื่มเนี่ยดูดได้ smooth เลยทานง่ายครับคนที่ไม่ชอบทานผักก็สามารถทานได้เหมือนน้ำผลไม้ทั่วไปที่มีผักเข้าไปเป็นส่วนผสมแค่นั้นเอง Super Kale อะโวคาโดก็คือใส่ผักในประมาณ 3-4 ใบมีอะโวคาโดประมาณ 1 ลูกเลยมีตัวเสาวรสมะนาวแล้วก็เกลือชมพูนิดนึงปั่นผสมกับเคลมันจะดับกลิ่นเหม็นเคียวได้ดี Fig บาวตุรกีบาวตุรกีเป็นชื่อสายพันธุ์ของมะเดื่อฝรั่งที่เราปลูกเราก็เลยเอามาตั้งเป็นชื่อเมนูมะเดื่อมันมีแค่รสหวานปกติเราก็เลยเอาสับปะรดแอปเปิ้ลองุ่นน้ำผึ้งมะนาวแล้วก็มีผิวเลมอนนิดนึงทำให้คนทานทานง่ายแล้วก็ได้ประโยชน์ของมะเดื่อฝรั่งเยอะเพราะเราจะเน้นมะเดื่อฝรั่งเป็นหลักเลย นอกจากเมนูสมูทตี้อย่างแรกเลยเราเป็นฟาร์มผักเราก็มีเมนูสลัดผัก signature ก็คือสลัดผักเคลของเราสลัดผักเคลอะโวคาโดแล้วก็มีแซนด์วิชผักเคลที่เป็น signature อย่างหนึ่งคือเป็น คอฟเฟิล Nutella fig เป็นของหวานที่เป็น signature ของเราเพราะมีผลไม้ที่เราปลูกเอง ข้อดีของร้านเราอย่างหนึ่งก็คือมีฟาร์มผักอยู่ติดกับร้านเลย มั่นใจในความสดอยู่แล้ว เราแค่เดินไปเด็ดผักมาลงโถเนี่ยไม่เกิน 1 นาที ความสดมันเต็มร้อยอยู่แล้วครับ ใครอยากทานเมนูสมูทตี้ผักเคลหรือว่าผักปลอดสารพิษนะครับ ก็เรียนเชิญที่ร้าน A Family Farm อยู่ที่หมู่บ้านบัวทองซอย 21 สั่งผ่าน Delivery ได้ ร้านเราเปิดพุธถึงอาทิตย์ หยุดทุกจันทร์อังคารครับผม